เป็นกระเจ้า เดี๋ยวที่ข้าพเจ้าพิธีฝากกันเลยแชร์กันตาม YouTube Channel ไอ้ลงมาแล้ว รอเก่งเฮเก่งกีเลย ไอ้โล มาใจด้วยเราอีกกับเกินใจ
นั่งเลยนั่งด้วย
ไปบัติการ
สวัสดีนั่งนี่สวัสดีดิ นั่งรถอะไรมา
ทำไมมานี่อ่ะ
ผมจีไอ้เจ็ดดาวสากบุกโกมาตอนเจ็ด ไอ้แจนลุงอ่ะ ไอ้แจนลุงกับเกียร์อยู่ ไม่แจนลุง
ไปขายนี้ก็เลิกแล้ว
ละอ๋อลงรถตรงไหน
ไปเลิกรถนะ
เจ้าสุดท้ายเหรอลุง
ไปเลิกนนแล้ว
จะเลิกแล้วอ่ะ
มาเจอตรงไหนไม่เจอ
อ๋อ รถสวนพอดีนั่ง117เนี่ยสวนอยู่ข้างหน้าอะไรนะ
อ๋อ
แถวตรงโรงเรียนเลย
โอ้ได้ฟรีเลยโอ้โห
อ๋อ117เอามา
อย่าว่าเขาเก็บ เขาก็อื่นเก็บเงิน
ที่เห็นเองเอ้ยเราได้ยกมือเอา
ยกมือยังไม่ลุงไม่ตั้งตายแล้วเราผมตั้ง117อ่ะ
รถไม่มีแล้วขายหมดแล้ว
ไม่เห็นนะดิ
ก็เห็นลุงอยู่นะผมเห็นลุง
ถ้าเห็นก็จะจอดรอแล้ว
เอ๊ะ
อ๋อเขานั่ง177ไป177
รถไม่มีแล้วเขาเหมาไปหมดแล้ว
ไก่หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเขาเหมาไปแล้ว
หมดแล้วก็ไม่เหมาเอง ก็ไม่เหมาเอง
เขาเหมายกไปเลย
หมดแล้วอ่ะ170 หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วมีแล้ว
โอ้โห ทำไมไม่เอาไว้ผมเล่าทำไมไม่เอาไว้ผม
ก็นี่เอาไว้รอคันนี้ก็ได้เขายุบอ่ะเดี๋ยวนั้น
ก็ผมจะเอาเบอร์15 2 คัน
เดี๋ยวเบอร์ 15กับเบอร์6
เอาเบอร์
3 คัน
ก็เอา3 คันนี่แล้วหรือเอา3 คัน จริงๆเรา170ไปด้วย ทำไมไม่เหมาตั้งแต่แรกเล่า มาที่อู่เขาก็ได้โอนตังลิงโอนยังไง โอนได้หมด
ใจยาวไม่ได้ ใจอ่อน
เหมาก็หมดเลยพอเข้าไปโล่งเลย
เนี่ยรถเบนซ์เนี่ยเดือนรถ เนี่ยรถเบนซ์ไง
วันนี้ร้อนไปจะนั่งเหรอ
ร้อนอ่ะ
ไม่ร้อน
ร้อนนั่งไป
นี่หยุดไงจะทำแอร์มันข้างเดียว
ตรงนี้อยู่
แอร์มันออกข้างเดียว
แอร์เย็นข้างนี้ข้างนี้ไม่เย็น
ข้างนี้ไม่แดดข้างนี้ออกข้างนี้ไม่ดี
เอาลุงไม่เก็บตังค์ผมเหรอ
นะไม่เก็บหรอก
ไม่
จะเก็บได้ไงขนมไม่เกินเยอะแยะเก็บอะไรกันยอ
นั่งคุยก็ขนมไว้นะ
แล้วลุงไม่กลับไปสาย56เหรอ
ไปแล้ว
ยัง
ไป10 ล้อแล้ว
นี่ให้ตรวจกัน
เอาไป10 ล้อกันตรงไหนเรา
ฮะ
สมัครที่ไหน10 ล้อกันสมัคร
รับแป้งจากสายสองไปนู่นโคราช
สาย2ไงเหรอ
สายสองก็แม่อยู่จากสายสองวิ่งไปโคราชขากลับเอาเกลือมาลงช้างสามเสียน จับปลาช้างสามเสียนอยู่ตรงไหนปากโรงอ่ะ
ก็รู้จักเคยไปอยู่
สมุทรปราการ
มา10 ล้อหมดแล้วรถที่เดี๋ยวรอขายไงรอรถเขามาลง รอรถสีฟ้ามาลงก็มีแค่ลง รถรุ่นนี้เขาไม่เอาแล้ว เพราะแอร์เย็นแถบแถบมาเย็น แล้วมาจะเย็นเลยกะว่าเดี๋ยวถ้ามาพรุ่งนี้อันนี้นางเย็น
ไงมันจะไม่เป็นไรหรอกแต่เจตัวลงคนขับยังไง
นั่งเย็น
จะได้ลงขับยังไง
อ๋ออย่าไปเอาไปข้ามมา
เออเดี๋ยวจะ
ขับยังไงลุง
ก็เนี่ยขับอย่างนี้แหละ
ขับอย่างนี้เหรอ
อยากจะเป็นไงแต่ก็
เออใจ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 
ไม่ยากหรอก
ดี